อดีตพระเอกดังสุดทน ยื่นฟ้องนายหน้าหลังโดนอมเงิน สี่สิบ ล้าน ทำเอาแฟนๆตกใจกันไม่น้อย เมื่อล่าสุดมีข่าวว่า วิคโจวอี๋หมิน หรือไจ่ไจ๋ F โฟร์ ไต้หวัน วิคโจ กับรีนหยู หรือหยูหงหยวน ภรรยารุ่นน้อง ซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดัง ได้ยื่นฟ้องเอเย่นนายหน้าค้าประกัน ที่ร่วมงานกันมาหลายปี หลังจากถูกฝ่ายหลังหลอกตุ๋นจนเสียเงินไปมากเกือบ สี่สิบ ล้านบาทตามข่าวระบุว่า เอเย่นค้าประกันรายนี้เป็นผู้หญิงแซ่เฟิง เธอได้ดำเนินการฉ้อโกงเงินของวิคโจ และภรรยามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า หรือ สาม ปีมาแล้ว โดยเริ่มต้นในปีนั้น ดาราศิลปินหนุ่มคนดังและภรรยาได้ซื้อแผนประกันการลงทุนมูลค่าหลายล้าน และต้องจ่ายเบี้ยประกันเป็นจำนวนเงินที่สูงมากในแต่ละครั้งโดยเดิมนั้น วิคโจ ให้บริษัทประกันหักเงินเบี้ยประกันจากบัญชีของยูหงหยวนผู้เป็นภรรยา แต่พอถึงการจ่ายเบี้ยประกันครั้งที่สองเป็นต้นมา ฝ่ายเอเย่นที่โกงรายนี้ก็ขอให้จ่ายมาเป็นเงินสด โดยโกหกว่าถ้าโอนเงินครั้งละมากๆเพื่อจ่ายเบี้ย อาจทำให้ทางการสงสัยและเข้ามาตรวจสอบ และจากนั้นในแต่ละครั้งทางเอเย่นก็จะคอยปั้นเรื่องขายโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อเรียกค่าเบี้ยประกันเป็นเงินสด จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้ว ทางบริษัทประกันได้โทรศัพท์แจ้งให้ทางวิคโจและภรรยาทราบว่าทั้งคู่ค้างจ่ายเบี้ยประกันมาเป็นปีๆแล้ว ที่เด็ดก็คือหลังจากถูกยื่นฟ้อง ทางเอเย่นแซ่เฟิงข่าวว่ายังเชิดหน้าสู้คดีโดยบอกว่าเงินสดที่รับมาจากทางวิคโจยังคงเก็บไว้ครบ พร้อมยืนยันไม่ได้ต้มตุ๋นฉ้อโกง ถึงแม้ทางบริษัทประกันจะระบุว่าโปรโมชั่นต่างๆ ที่เอเย่นแซ่เฟิงคนนี้ไปขายฝันไว้กับวิคโจนั้นไม่มีอยู่จริงทั้งหมด หรือพูดง่ายๆว่าเป็นโปรโมชั่นทิปนั่นเอง